จะมาวางแผนการเงินและประกันชีวิต เพื่อการเกษียณกันนะครับ โอเค มาดูลูกค้านะครับ ประวัติของลูกค้า ลูกค้าเป็นเพศชายอายุ สี่สิบ ปี อาชีพพนักงานเอกชน นะครับ ปัจจุบันมีภาระค่าใช้จ่าย อ่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ากับลูกสองคนและก็ภรรยานะครับ เป้าหมาย ที่ต้องการ ก็คืออยากมีประกันชีวิตคุ้มครองกรณีเสียชีวิต เพื่อครอบครัว เนื่องจากเป็นอ่า คนที่หารายได้ให้กับครอบครัวนะครับ ก็อ่าอยากมีประกันเพื่อคุ้มครอง เกิดกรณีเสียชีวิตขึ้นมาครอบครัวจะได้อ่ามีรายได้ในการจุนเจือ แล้วก็รวมถึงค่าค่าการศึกษาของลูกสองคน นะครับ อ่า แล้วก็หลังจากปลดเกษียณ นะครับ หลังจากปลดเกษียณก็อยากเป้าหมายที่สองก็คืออยากมีรายได้หลังเกษียณเดือนละ สามหมื่น บาทด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงบดุลของงบกระแสเงินสดของลูกค้าคนนี้นะครับ ก็ลูกค้าคนนี้มี เงินเดือนอยู่ต่อเดือน หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ มีโบนัส โดยประมาณสองเดือนนะครับ ก็จะเป็น สองแสน บาทงั้นรายได้ ต่อปีที่ลูกค้า คนท่านนี้มีนะครับ ก็ปีละ หนึ่งล้าน สี่แสน บาทโดยประมาณ นะครับ ทีนี้เรามาดูรายจ่ายของลูกค้าท่านนี้หน่อยนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ มีภาษีต้องจ่ายโดยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีรายจ่ายในครอบครัว ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ มีผ่อนบ้านผ่อนรถประมาณ สามหมื่น บาท นะครับ มีค่าเทอมลูกนะครับ ที่ต้องจ่ายต่อปีอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แล้วก็แผนว่าจะมีการท่องเที่ยวต่อปีเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นรายจ่ายรวมต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วถ้าหักหักรายได้ มาเอารายได้มาหักรายจ่ายเนี่ยก็จะคงเหลืออยู่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น นะครับ ซึ่งส่วนนี้ เราสามารถเอา เงินออมตรงนี้มาวางแผนเพื่อซื้อประกันชีวิต แล้วก็ รวมถึงประกันสุขภาพ หรือวางแผนการลงทุนเพื่อเกษียณในอนาคตได้ นะครับ อันนี้เป็นงบกระแสเงินสดที่ต้องเป็นบวกเท่านั้น นะครับ ทีนี้เรามาดูงบทรัพย์สินและหนี้สินของลูกค้าท่านนี้ ปัจจุบันลูกค้าท่านนี้มีมีอ่ามีการอ่ามีทรัพย์สินก็คือบ้านนะครับมูลค่าสามล้านบาทแต่ยังผ่อนอยู่เนาะมีหนี้อยู่ประมาณสองล้านแปด นะครับ มีรถยนต์ มูลค่าทรัพย์สินสี่แสนหนี้สินสองแสน แล้วก็มีเงินฝากธนาคารอยู่ห้าล้าน ทรัพย์สินลบหนี้สินก็จะรวมเบ็ดเสร็จเป็น สินทรัพย์ที่ลูกค้าท่านนี้มีอยู่ประมาณห้าล้านสี่ ซึ่งจะเห็นว่าห้าล้านที่เป็นเงินฝากธนาคารเนี่ย ก็คือ กินดอกเบี้ยอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถ้าเทียบกับเงินเฟ้อแล้วค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ ทำให้ ผลตอบแทนในการเอาเงินเงินห้าล้านบาทไปฝากธนาคารเนี่ยได้ผลตอบแทนน้อย อาจจะกลัวเรื่องความเสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าไม่มีความรู้ด้านการลงทุนตรงนี้เราอาจจะต้องปรับให้ลูกค้านะครับให้มีการได้รับผลตอบแทนมากขึ้นกว่าการฝาก กินดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกับธนาคาร นะครับ นี้ จากโจทย์ที่ลูกค้าต้องการว่าอยากมี ทำประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองรายได้นะครับกรณีเสียชีวิต แล้วก็โจทย์ที่สองก็คืออยากเกษียณนะครับกรณีไม่เสียชีวิตแล้วแล้วอยากมีรายได้หลังเกษียณเดือนละ สามหมื่น บาททีนี้เราต้องมาหาก่อนว่าลูกค้าท่านนี้มีจากรายได้เมื่อกี้แล้วครับแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ย เขามีเขาต้องทำทุนประกันชีวิตเท่าไหร่นะครับ ก็เรามาดูเรื่องของภาระจากงบอ่า อ่างบกระแสเงินสดเมื่อกี้นะครับว่า อ่าลูกค้าท่านนี้ก็คือมีภาระที่ต้องจ่ายต่อเดือนเนี่ยอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย ห้าหมื่น บาทต่อเดือนก็คือคิดเป็น หกแสน บาทต่อปีนะครับค่าเทอมค่าใช้จ่ายครอบครัว ก็เอา หกหมื่นหกแสน เนี่ยคูณกับยี่สิบมันก็จะตกประมาณสิบสองล้านนะครับระยะเวลายี่สิบปีที่ที่กว่าลูกจะเรียนจบแล้วก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่ลูกค้าท่านนี้ต้องรับภาระทั้งหมดนะครับ ซึ่ง แล้วถ้ามาดูทรัพย์สินซึ่งปัจจุบัน ลูกค้าท่านนี้มีหนี้สินที่ต้องผ่อนด้วยต่อเดือนรวมเบ็ดเสร็จจากข้อมูลเมื่อกี้ก็คือสามล้านบาท นะครับแต่มีเงินออมอยู่แล้วตรงนี้โชคดีที่มีเงินออมอยู่ห้าล้านสี่แต่ไปได้ดอกเบี้ยน้อยไปเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยทบต้นที่จะเกิดจากการฝากธนาคารมันน้อยนะครับอันนี้อาจจะต้องแปลงเป็นการลงทุน อาจจะใช้กองทุนรวมเข้ามาช่วยเพื่อให้ผลตอบแทนมันมากนะครับแล้วก็ชนะเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำนวณจากตัวภาระแล้วก็เงินออมที่มีเนี่ย นะครับ เอาสิบสองล้านเนี่ยบวกกับสามล้านก็เป็นหนี้สินเนาะแล้วก็ลบจากเงินฝากที่มีอยู่แล้วซึ่งเป็นเงินที่ถ้าเขาเสียชีวิตสามารถเอาถอนออกมาเป็นรายจ่ายต่อครอบครัวได้เลย เขายังต้องการเงินที่ต้องใช้ในการให้การศึกษาลูกเนี่ยอยู่อีกประมาณเก้าล้านหกแสนบาท นะครับแปลว่าทุนประกันที่ลูกค้าท่านนี้จะต้องทำเนี่ย นะครับกรณีเสียชีวิตโดยไม่คาดคิดเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าเก้าล้านหกแสนบาท นะครับเพื่อจะให้ครอบครัวไม่เดือดร้อนในการใช้ชีวิตจนกว่าลูกทั้งสองคนเนี่ย จะ จบการศึกษาแล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคต นะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาเสนอตัวแบบประกันที่จะทำ เพื่อให้ได้ทุนชีวิต ไม่ต่ำกว่า เก้าล้านหกแสนบาทนะครับก็คือขอเสนอเป็นเมืองไทย unitlink นะครับซึ่งตัวนี้ลูกค้านะครับตอบโจทย์ลูกค้ามากก็คือทุนประกันที่สิบล้านนะครับวางแผนเราสามารถวางแผนจ่ายเบี้ยประกัน สามแสน บาท ต่อต่อปีนะครับตั้งแต่อายุสี่สิบนะครับจนถึงอายุห้าสิบเก้าแล้วหลังจากหกสิบถึงเก้าสิบแปดเนี่ยก็คือหยุดจ่าย ข้อที่สองคือเมื่ออายุหกสิบ ลูกค้าท่านนี้สามารถถอนเงินบางส่วนเพื่อใช้ยามเกษียณที่ปีละ สามแสนหกหมื่น บาท นะครับก็คือจะตกเดือนละ สามหมื่น บาทตั้งแต่อายุหกสิบถึงเก้าสิบแปดปี นะครับ พร้อมกับลดทุนประกันชีวิตเพราะเราไม่ต้องการลูกค้าท่านนี้ไม่ต้องการทุนประกันชีวิตแล้วเนื่องจากลูก จบการศึกษาแล้วเนาะอีกยี่สิบปีข้างหน้า ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ลดทุนประกันชีวิตเพื่อให้ค่า ซี โอ ไอ เนี่ยมันน้อยจ่ายน้อยลง นะครับก็ลดจากสิบล้านเหลือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท นะครับ ข้อที่สามก็คือ อ่าลูกค้าจะมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น จนถึงอายุเก้าสิบแปดปีนะครับ ถ้าสมมุติอยู่ครบสัญญาด้วยก็จะได้เงินคืนอีกหกล้านสี่แสนกว่าบาทโดยประมาณ นะครับ ซึ่งซึ่งเงินเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับเราสามารถเวนคืนได้ตลอดนะครับหรือรับเป็น ตัวเงินเกษียณแถมมีทุนประกันชีวิตกรณีเสียชีวิตนะครับแล้วก็ ลูกและภรรยาสามารถได้เงินก้อนนี้ไป เป็นเงินมรดกได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบประกันเมืองไทย unitlink ที่ที่นำเสนอ อันนี้มาดูตารางนะว่าตารางเราดีไซน์กันยังไงอันนี้เป็นตารางที่ผม capture มาให้ดูเนาะ หลังจากจะเห็นว่าหลังจากที่ ลูกค้านะครับมีอายุนะครับ จนถึงเก้าสิบแปดปีเนาะก็เขาสามารถ ตรงช่องนี้จะเป็นช่องที่ลูกค้าสามารถถอนเงินบางส่วนจะเห็นว่าปีละ สามแสนหก ได้นะครับจนถึงอายุเก้าสิบแปดเลย นะครับและถ้าดูที่ตรงมูลค่าการลงทุนหรือผลประโยชน์ มรณกรรมเนี่ยจะเห็นว่ามูลค่าก็ยังเหลืออยู่ครับ ก็สามารถ ถอนปิดบัญชีนะครับขายหน่วยลงทุนเพื่อเอาเงินไปใช้เป็นเงินก้อนหลังเกษียณก็ได้หรือจะเก็บไปเป็นมรดกก็ได้เหมือนกันนะครับจากหน้านี้จะเห็นก็จะเห็นได้ว่า สามารถทำได้ อ่าอันนี้เป็นอีกตารางหนึ่งที่ผมโชว์ให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยจะจ่ายปีจ่ายเบี้ยปีละสามแสนตั้งแต่อายุสี่สิบเนาะจนถึงอายุห้าสิบเก้าแล้ว และจะหยุดจ่ายนะครับตั้งแต่อายุหกสิบเป็นต้นไป แล้วอายุหกสิบเนี่ยก็จะได้เงินอ่า ขายจากหน่วยลงทุนนะครับปีละ สามแสนหกหมื่น บาทก็คือเดือนละ สามหมื่น บาท นะครับลูกค้าสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปใช้ในยามเกษียณได้ตามที่เป้าหมายที่ลูกค้าต้องการ นะครับอันนี้ก็เป็นตารางผลประโยชน์ของ ตัว mDesign ที่เราที่เป็นแบบประกัน Unit Link ที่เราสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้า นะครับ ก็ ลูกค้าท่านนี้ก็ผมก็ปรับเปลี่ยนการ การแนะนำนะครับโดยใช้แบบประกันแล้วก็ อันนี้คือคาดหวังผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือจะเห็นว่าผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะดีกว่าการที่เราฝากธนาคารอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตรง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันจะเป็นการลงทุนกองทุนรวมนะครับซึ่งกองทุนรวมเนี่ยเราใช้บริการของ เอ็ม ที แอล Portfolio Management ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตนะครับเพื่อให้ได้ผลตอบแทนตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น แบบตารางโดยย่อที่ผมนำเสนอทางลูกค้าไปนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าท่านใดมีความต้องการหรืออยากให้ผมช่วยแนะนำการลงทุนนะครับทั้ง ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะครับ ประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพสามารถติดต่อนะครับโค้ชนะครับชื่อจริงชื่อเจนวิทย์ จันทรโชตินะครับเป็น Financial แล้วก็ Insurance Advisor นะครับเป็นตัวแทนอิสระของสองบริษัทนี้นะครับมี ใบอนุญาต ไอ ซี Plan นะครับแล้วก็ใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตนะครับทั้งจากกลต.แล้วก็คปภ.นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลที่ติดต่อ